พ่อเมืองลำพูนเป็นประธานเปิดโครงการแว่นตาเพื่อน้อง เพื่อให้น้องได้รับการตรวจสุขภาพตา ที่หอประชุมโรงเรียนธีนกานนท์ บ้านโฮ่ง อำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูน นายวรยุทธ นวรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ แว่นตาเพื่อน้อง โดยมีนายประเชิญสมองดี นายอำเภอบ้านโฮ่ง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง พร้อมด้วยสามเณร เด็กนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก รวมทั้งสิ้นกว่า สองร้อย คน เข้าร่วมโครงการ โดยมูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทย และห้างแว่นท็อปเจริญ ได้ตระหนักถึงปัญหาสายตาในเด็กและเยาวชน จึงได้จัดโครงการแว่นตาเพื่อน้อง เพื่อให้เด็กและเยาวชนในวัยเรียน ได้รับการตรวจสุขภาพตา และตรวจวัดสายตา พร้อมรับแว่นตาที่ถูกต้องกับสายตาตนเอง เพื่อให้ได้ผลการเรียนที่ดีขึ้น ทำให้ประสบความสำเร็จในด้านการศึกษา และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น พัสกร นันทวิชัย วลิศราทินนา นิว ยี่สิบสี่ ศูนย์ข่าวภาคเหนือ รายงาน